ละก้าวถึงอินเทพไทย ผู้เป็นใหญ่อยู่เมืองบน เป็นคนคุมเทวาอยู่สวรรค์ ทั้งเหนือใต้ แล้วผู้คุ้มกฎสวรรค์ไว้ บ่มีภัยสิมาพา เทวดาใหญ่น้อย ก็คอยได้ ดอกเสือฟัง แล้วเอาความดีเป็นที่ตั้ง เอาใจสั่งความเป็นกลาง วางตัวเป็นเนื้อคือสาร ผู้เที่ยงธรรมโอ้ยบ่มีคอย แล้วเรื่องตัณหาบ่มีจอย รักษาศีล บ่มองมน บ่คือคนอยู่โลกใต้เอาใจ กู แต่อบาย แล้วมือนี้มีเรื่องลายให้ใจคืดโกลาหุน เทพสองตนเนื้อทำตัว บอกคู่ควรโอ้ยในยามนี้ แล้วทำผิดกฎสวรรค์สี มีคดี สิวอกอ่าน ดำเนินการแต่มือนี้ สิเอาขึ้น แม่นละไตสวน สม พอควรโอ้ยโอ้ย
นั่งนั่ง
ละนา ละนา
นั่งอยู่ขอกขอกผิดแล้วมันจังเด่น
กล่าวถึงองค์เทพไทย ผู้เป็นใหญ่เทิงสวรรค์ มือนี้มันอุกใจอังพระไทยเดหุนหอน ถึงย่ำนอนก็ยังเอามันอุกใจหอดย่ำนัง ทิพพระอาจแข็งกระด้างมันหุนหอนอยู่บ่ไหว เทพบุตร เทพธิดา นางฟ้าทั้งหลายจงฟังเรา
พระเจ้าค่ะ
พระยาค่ะ
พี่คะ
โอเพคะ
ตอนนี้ได้มีเทพบุตรและเทพธิดา ได้ทำผิดกฎของสวงสวรรค์ โดยมีเทพโยโกะ
โยโก
เทพ ธิดาสี และเทพบุตรหลอดรู้เห็นเป็นใจในเรื่องนี้
อุ้ย เขาผิดอย่าง
ผิดอย่าง
จะว่า
พวกเจ้าสิแก้ตัวจังได เทพโยโกะ
มอมฉันผิดมองใดเพคะ โอ้ต้องเป็นมือนั่นแน่นอนเลยสิ
เมื่อใด
ย้อนว่าไปลักบักม่วงซุ้มเทพธิดาทั้งสี่ทั้งห้านี่กินบ่ได้
บ่แมน
ม่วง
บ่แมน
มันผิดนี่นะมึงว่า
เข้าไปใส่หม้องเขาเลยผิด
เป็นอย่างคือว่าใส่ม่องผิด
ไปกินปลาดิบเด้
ว้ายห่ามึงเอ้ยคนละ
โอ้ยความหมายของเพิ่นนี่คือเขาเฮ็ดผิดกฎสวรรค์ผิดศีลธรรม
ลักขโมยเนี่ยกับผิดติเพคะพระองค์
ผิดอย่างแน่นอน
เอา
โอ้
พวกเจ้าผิดโดยการรู้เห็นเป็นใจแก่เทพบุตรและเทพธิดา
ตายฮะ
ส่วนเทพบุตรหลอด
ครับ
ท่านเอานิสัยเมืองมนุษย์มาใส่บนสวงสวรรค์แห่งนี้
ว้า มีเมียน้อยซื่อๆกับผิดกฎบัดทีเดียว
นั่นละมันผิด
ขันมึงมีผู้เดียวว่าผิดได้หลอด
เอา
มึงมีทุกจังหวัดปอบได้ใส่มึง
โอ้ยห่าเนี่ยมึงบ่ปากคนกับบ่หูจักเด้
เขาหูจักเป็นประเทศ
มันเมนบ่
แมน
มึงก็เห็นอยู่ไสแน่
อุดรกูก็เห็น
โอ้
อีสกลกูก็เห็น
โอ้ย
อีขอนแก่นกูก็เห็น
เอ้ย
อีละไมล่าสุดนี่ อียูร้อยเอ็ดนี่ มึงสิเถียงกูบ่หลอด พระองค์เพคะ สาบแสงมันเป็นหมัดเลยเพคะพระองค์
เอาละเอาละ จงไปตามเทพบุตรและเทพธิดา ที่ทำผิดกฎสวงสวรรค์ในครั้งนี้ มาเข้าเฝ้าเล่าเดี๋ยวนี้เร็ว
พระเจ้าค่ะ
เพคะ
เทพบุตรเทพธิดา เข้าเฝ้าพระองค์เร็ว นี่ ซุ่มนี่แห่งผิดคักกว่าแห่งผิดคักกว่าเฮาอีก
เทพบุตร เทพธิดา พวกเจ้า สิแก้ตัวว่าจังใด
ข้าผู้น้อยบ่มีข้อแก้โตเพคะพระองค์
แล้วเทพธิดาล่ะ
หม่อมฉันก็บ่มีข้อแก้โตเพคะพระองค์
ดีมาก ทำผิด กล้ายอมรับความผิด เราจะตัดสินทำในครั้งนี้ โดยความยุติธรรมกรรมพวกเจ้าทั้งสองคนนั่นก็คือ พวกเจ้า จงลงไปเกิดยั่งเมืองมนุษย์สาโลก การลงไปเกิดในครั้งนี้ พวกเจ้าสิได้ลงไปเกิดคนละทิศคนละทาง แต่พวกเจ้าสิได้พบกันหรือว่าบ่ ขึ้นอยู่กับบุพเพสันนิวาสของพวกเจ้าทั้งสองคน เข้าใจตามนี้นะเทพบุตรและเทพธิดา
เทพบุตรกราบเท้า ลาพ่อองค์อิน ผู้ตัดสินบ่มีเครื่อง โอ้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 ย ใส่ใจ ในข้าวนี้
ผู้โตดีว่าผิดแล้ว บ่มีแนวสิเว้าต่อ
สี่สี่
ละเทพธิดาลาพอ ผู้เป็นอินอยู่ฟ้าบ่มีกาว่าสิเทียง
พระอินทร์เพิ่นยกมือขึ้นหยังคือ
เดี๋ยวฟัง
ละเทพธิดาเอ๋ย เจ้าผู้น้อยกำเกียง ยามพี่ศิลาไก่ แสนอะไรได้คำโอ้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 ย ย่านขึ้นนำบ่มีแล้ว
ละเทพธิดาหัวใจแป้ว แนวสองเฮาสิได้ห่าง ไปให้คนทิศคนทาง ลงไปอยู่โลกใต้ บ่มีใดดอกพบกันเดนอ
ละเทพบุตรเอ๋ย หัวใจขาดสะบัน เมฆพวนปันลมตี ฟ้าเปลี่ยนสีเป็นสัญญาณ สิส่งลงโอ้โอยเดินทางไต
ละนางจับมือ เทพบุตรน้อเอาไว้ แสนอาลัย บ่อยากห่าง ลมมาเล่งเข่งขวางคือลมห่างดอกหักเขา
ละเทพธิดาเอ๋ย อายสาบานต่อเจ้า สิไปอยู่หนใด ขอส่งใจนำทาง โอ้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 ย ย่างไปโอ้ยจนพอ
ละนางสิรอคอยเจ้า บ่มีเอา ดอกคนใหม่ เกิดเป็นคนอยู่โลกใต้ ขอเฮาได้ แม่นพบกัน ว่าเด้น้อย โอ้ยนาโอ้ยนา นั่นละนา นั่นละนา
เทพธิดา พี่ลากรเทพธิดา
พี่ เดพระบู
เทพธิดา
เทพบุตร เทพธิดานางฟ้าทั้งหลาย จงฟังเรา ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่พวกเจ้า สิลงไปเกิดยังเมืองมนุษย์สาโลก พวกเจ้า สิไปเกิดทิศใดสถานใด
ครับ
ขึ้นอยู่กับความตั้งจิตตั้งใจของพวกเจ้า เทพธิดาสี
เทพธิดาซี
เทพธิดาโยโกะ
เพคะ
อะไรเพคะ
พวกเจ้า คิดสิไปเกิดอยู่สถานที่แห่งใด
อันพระองค์เพคะ ให้ฉันม่อมถามก่อนเลยบ่เพคะ
สิถามอหยังว่ามา
แม่นพระอินทร์หรือพระพุทธรูปทรงเคียงไม่หีเคียงทิ้งนิ่งดีเถิดเพคะพระองค์
มันเป็นบทบาทของเราเว้ย
ปฏิพระองค์ไปรักมากๆหม่อมฉันพระองค์เขาว่าไม่ขอผิดพลาดอย่างเพคะพระองค์
อันนั้นมันอยู่ด้านล่าง
ที่พระองค์เพคะหม่อมฉันอยากเกิดเป็นกะหรี่เพคะ
เป็นหยังก็อยากเกิดเป็นกะลี
ก็จังมาสี่บ่เศร้าเพคะพระองค์
คันนี้ที่ไปเป็นกะหรี่ม่อมฉันก็จะเป็นแม่เล่าเพคะ
แล้วเทพบุตรหลอดล่ะ
ครับ
เจ้าอยากสิไปเกิดอยู่ทิศใดสถานใดแล้วไปเกิดเป็นหยังกัน
จะเกิดเป็นแมงดาพระเจ้าค่ะ คันเกิดเป็นแมงดามันสิได้เสื่องกะลีพระเจ้าค่ะ
ขึ้นอยู่กับความตั้งจิตตั้งใจของพวกเจ้า
ผู้ขาดสิเกิดเป็นไก่บ่พระองค์
เป็นหยังจังอยากเกิดเป็นไก่
อยากเสื่องย้ำไหนกะไล่เสื่องโลดพระเจ้าค่ะ
ขึ้นอยู่กับความตั้งจิตตั้งใจของเจ้าล่ะ
พระเจ้าค่ะ
เอาละเทพบุตรและเทพธิดาทั้งหลาย
พระเจ้าค่ะ
จงลงไปเกิดยังเมืองมนุษย์สาโลก
ครับ
เมื่อใส่เว้นใส่กรรมของพวกเจ้าเสร็จสิ้นแล้ว จังขึ้นมาพบกับเราใหม่ ขอให้พวกเจ้าจงโชคดี
ขออนุญาตพระองค์พระเจ้าค่ะ อีซีมึงสิว่าอย่าง
บ่ว่าอีหยัง เขาเอาไปแล้วโทรศัพท์เอาแล้วพระองค์ไหมคะ
ว่าจังไหน
ก็จะลงไปลงเมืองมนุษย์พระแม่ก็อยากเตยใช่ไหมคะ
พาพี่น้องมวลในฉากนี้ เรามอบหมายหน้าที่ให้เทพพระบุตรและเทพธิดา จงมอบความสุขให้พี่น้องสุขุสุคนหน้าเวทีในตอนนี้เลย
เอาพระองค์ว่าเตยใช่ไหมคะ
เล่าบ่เตย เราสิเข้าไปนอน
โอ๊ยมาหากินง่ายเถอะเนาะ เชิญเทพบุตรเทพดาเสด็จเจ้าค่ะ
พระอินทร์คือหากินง่ายแท้
<laughs>